สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่ Mega Hard Gamer TV ฮะกับ เกม Dead Rising 2 Off the Record โอ้ก็ เป็นตัวเสริมนะฮะตัวเสริมจากภาค 2 เลยนะฮะ ก็เป็นตัวย่อยมั้งภาคย่อยมันก็ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกจะหาตัวภาค 2 เหมือนกันแหละก็ไปเจอภาคนี้มา ผมก็เลยมานั่งเล่นนะฮะคนๆคว้า ก็มาช่วยกันรีวิวนะฮะ ผมมารีวิวให้ดูฮะว่าเกมนี้น่าสนใจยังไงอ่ะ เฮ้ยอ๋อเฮ้ย พวกวัยรุ่นฮะตีนผีฮะเมื่อกี้มันขับรถหน้าผาหน้าบ้านผม เป็นฝูงหมาฮะ พวกกุ้ยอะฮะ เอ้ย เราทำเพี้ยอะไรให้ท่านผู้ชมได้ดูดี เพี้ยอะไรดีเอ่ย ดูกันเลยนะ เนี่ย เดอะซอมเบรกฮะไปเอาซอมเบรกกันฮะเพราะว่าเอาซอมเบรกเสร็จแล้วเราก็มายัดซอมเบรกเข้าไปในตัวเราแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตลดเสียงก่อนนะ มาต่อเลยกันดีกว่า นะฮะก็มาตรงนี้แล้วนะฮะก็ จะเห็นว่า ผีเยอะมากเรามีเคล็ดลับฮะสำหรับท่านที่ผลิตธนูมาเรียบร้อยแล้วท่านก็จะสบายตรงนี้หรอนะฮะ สุดยอดใช่ไหมล่ะธนูนี่มันก็ดีอย่างนี้นี่แหละ แต่หมดเร็วนะฮะมีแค่10 นัดเท่านั้นแต่ผมสำหรับผมแล้วต้องผลิตมาสำรองด้วยนะฮะ <laughs> นะฮะ ก็ตามพี่ๆฮะตามเดิม เฮ้ยถ่ายรูปกับผีก่อนเลยนะชิปอีหรือเปล่าชิปอีนั้นมันยัดหน้าเลยเออ เอาเฮ้ย เสียของเลยนะฮะ คราวนี้เราจะพาไปพบกับมาริโอนะฮะ ทุกคนคงรู้จักฮะเกมสำหรับฮีโร่แฟนๆของเราแต่คราวนี้เขามาเป็นตัวร้ายนะฮะ มาริโอ เขามาในรูปของเขากับสไตล์หมวกสีฟ้าน่ารักน่ารักขี้ขู่ขี้ขู่ ใส่แว่นตาเพราะแก่มากแล้วทำงานมาหลายสิบปีแล้วมาริโอ
Hey, man, I don't think anyone's there.
นี่ครับมาริโอของเราแก่ไปเยอะเลยนะฮะ
You can sign those. What?
Special delivery, signature required. I have rounds to do and I'm behind.
มาริโอกลายเป็นคนส่งของที่บ้าเพี้ยนไปแล้วนะฮะตอน นี้
Know there's a zombie outbreak going on. Neither rain nor sleet nor hail nor sun
กูมาตามหา
keep me from my
เจ้าหญิงที่ถูกลักพาตัวไป เพราะว่ากูรู้ว่ามึงคนเป็นคนเอาไปใช่ไหม กูไม่รู้เหมือนกันว่ามึงบ้าแค่ไหนกูจะเซ็นให้ก็ได้เซ็นให้ก็ได้ สติมึงไม่ดีแล้วใช่ไหม
Wait just a moment. Addressee? That's mail fraud, sir. And mail fraud is a federal crime.
อะไรเนี่ยมึงอะไร
Can you hold this for me? Have a nice day.
ยิดโดโคล่าเลยนะ มึงเอาไปเลย ว้า สวดยั่วเลยฮะ ช่างเหอะช่างหัวน่ะเรามาสู้กันเลยดีกว่ามีลูกซองมาเท่นะฮะ โอ้ยมาริโอมึงคือฮีโร่สำหรับกูเลยเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ย มาริโอฮีโร่สำหรับกู เชี่ยป่าแม่นเถอะวะ แม่นเวอร์เลยมึงอะฮะแม่นเวอร์เลยใช่ไหม อย่าคิด
หัวเราะในกัน
โอ้ยาราไนก้าเต็มๆเลยมาริโอเร็ว
มาเป็นแรง
มานี่มานี่ เอ้ามีอาหารอยู่ข้างหน้ากูไม่กินแล้วกูมากินเหล้าทำไม โอ้
หนีตามก่อนข้าจะเยอะนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอา
มานี่
ไปตั้ง เดี๋ยวจับไปก่อน
โอ้โหมึงเก่งเกินไปแล้วโอ้โห โอ้
เรื่องไปตั้งแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ยคนไรวิ่งเร็วใช่ไหม ไม่ได้แดกหรอก
กูกระโดดแล้วก็ไม่เห็นโดนเลย
เนี่ย
กระโดดแบบนี้แหละแต่ไม่กระโดดแบบนั้น
เออ
แบบนี้
เออ มาริโอเหรอไม่ได้แดกกูหรอก
นี้
เอ้า
เออตรงนี้ไง ก็ข้ามไปเลย
เอานะฮะอันตรายอย่างเครียดอู้ เชี่ย เลือดกู
มึงโดนข่วนแต่มันเลือดก็ไม่ลดนะ
โอ้โหเพิ่มในอย่างมาตรฐานเลยทีเดียวสามารถสู้กับมันได้อย่างฮึ่นเหิม
ไม่ได้กุญแจหรอก กุญแจอยู่กับไอ้พวกที่อยู่ในร้านยา
โอ้ ย เย็ด special good
แล้วร้านไหนอ่ะ อยู่ใน
ทำไมล่ะ
ร้านไม่ได้เหมือนกัน
เออเออ
เร็ว
เออ
ไม่ได้มาแล้วเนี่ย มึงทำภารกิจไหนเสร็จแล้วบอก
เย้เราชนะมาริโอบ้าครั้งนี้แล้วมาริโอ ไอ้มาริโอเลวกับกูชนะมึงได้กูต้องฝึกซ้อมมาหลายปี แล้วกูก็มาให้คนดูดูแล้วแล้วก็ได้แสดงความกว้างของมึงให้ทุกคนดูดู บ้าไปแล้วนะฮะผมจะบ้าเหมือนมาริโอในรุกใหม่นะฮะ
ไปเกิดจริง
ควายเผือกจริงๆนะ
ๆมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว
I need is something sorry
ไม่
สุดยอดจริงฮะ แต่ก็น่าสงสารนะคนเรา
ตาแล้วยังต้องทำภารกิจของตัวเองให้เสร็จ
น่าสงสารนะฮะมาริโอเรา มาริโออย่าเพิ่งตายไม่โอ้โห มึงเหลือให้กูแค่รองเท้า ของไม่มีไว้ให้เล่นนะน้องหนูจดจำไว้
เร็วๆอ่ะ
นะฮะผมก็จะมาแค่
ไปไหนนะ
พาผสมของอีกอย่างหนึ่งนะฮะก่อนไป แต่ผมต้องหาทิ้งของสักอย่างก่อน ในการทำของนั้นให้เป็นประโยชน์แล้วหมดไปก่อน อย่างนี้นะ
เออดีแล้วที่เอามีดมา
ต้องใช้หมดนะฮะไม่งั้นก็เสียดายแย่เลยทิ้งไปเปล่าๆ อย่ามานะเว้ย ว้า หมดแล้วนะกับอาวุธของเราไปชิ้นหนึ่ง โอ้นี่เสียงมันควายเผือกกำลังวิ่งมา ยิงควายเผือกตายไปแล้วหนึ่งตัวนะ ปกติจะมา 3-4 ตัวเลยฮะอนาถนะฮะ อะไร นี่สักที เฮ้ยซอมบี้หนังเหนียว พี่อยากได้นี่ใช่ไหมใช่ไหมครับใช่ไหม นะฮะ ปิดเลย นะแล้วก็เมามาก
อย่า
ก็มานี่ต่อกันเลยดีกว่า ส่งของโชว์ฮะ
เนี่ยกูทำไม่เห็นนะ
เอาอะไรเนี่ย ให้กูมาทำไมเนี่ย เราเข้าผิดห้องแล้วฮะ
เตะบอลอัดตัว
โทษฮะโทษ ห้องสีแดงนี่นะฮะ
คนลำบาก
โอเค
เตะบอล เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เอ้าโคล่าเหรอเนี่ย
เตะบอลตัว
อันนี้เลยฮะไฟเวสบอลฮะ กับ ตัวศูนย์นะ เราโชว์ไปแล้วหนึ่งอย่าง
โทษทำไมนี่เด็กกู
คนดูก็จะหาว่าผมนิสัยไม่ดีฮะผมต้องหาอย่างอื่นแทน
Star Wars ยาอันนี้มันแค่กว้างเก็บกูทำให้ดูนี่
อะไรที่มัน คนดูไม่เคยทำอ่ะไม่รู้เรื่องเลย อย่างเช่น
เจอแล้ว
แบบ Star Wars อย่างเงี้ย Star Wars นี่คนอาจจะรู้เรื่องฮะ สร้อยเพชรนะฮะสร้อยเพชรจากร้าน Edition
ก็ไปรีบ
ป้าจ๋อยนะฮะ เอ้ยเราผมค่ายนั่นตายไปถึงคนอ่ะ ไฟฉายไม่น่าจะตกนะ